ครับร้าน K-MAN Service นะครับ ติดตั้ง กล่องอัปเกรดกระจกพับ มองข้าง Auto ครับ เวลาเรากดล็อก กระจกมองข้างก็จะล็อกก็จะพับนะครับ ครับ กดคลายล็อกครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ